สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับทุกคนเราก็มาเล่นในแบบ Mister Beast Mister Beast กันนะคะทุกคน ใช่ นี่ครับผมสมจริงไหมครับทุกคน โอ้โห สมจริงจริงเลยนะครับเดี๋ยวขอปิดเสียงก่อน เดี๋ยวนะทำไมมันยังมีเสียงอยู่อีกอะ โอเคเสียงหายละ มา แล้วมันเริ่มเล่นยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะ อันนี้เหรอ ไม่ใช่อ่ะ หน้าปกเหรอ คีย์เริ่มกดกดกดชึกชึกอ้าว นี่ไงเราเห็นเหรอให้กดเหรออ๋อให้กด อันนี้ก็เหมือนว่ามันจะค่อยๆอะจุดจุดอะจุดจุดอุ้ยน่ากลัวมากเลยครับทุกคนแล้วเราต้องเล่นยังไงอ่ะเดี๋ยว <coughs> ปีศาจตกลงมา ตรงนี้ หรือว่าเขาให้เอาเราคอเอาเอาเอาคอทุบ หรือว่าใช่แหละ แล้ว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 ต้องกดยังไงอ่ะเอาได้ละโอเค เอาแล้ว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 ไม่นะไม่ไม่ไม่จริงไม่จริงเออรอดไปตอนที่สองนะครับ เอฟ ซี ใช่ไหมเนี่ยเออใช่ เออจอยมาทำไมโอเคจริงด้วยโอเคเออนี่เราเราต้องเล่นยังไงอ่ะ ให้เราหากุญแจเหรอ ใช่นะ ถ้าเกิดเราเคยดูนะ เอ่มอยู่ไหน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  อยู่ไหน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 กุญแจอยู่ไหน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แอบเห็นเมื่อกี้ อ่าเพื่อนหากุญแจเจอแล้ว หาคีย์คำใบ้คลิกเพื่อย้ายวัตถุ คำใบ้คลิกเพื่อย้ายวัตถุ คำใบ้ คลิกเพื่อย้ายวัตถุ คำใบ้คลิกเพื่อย้ายวัตถุคำใบ้คลิกเพื่อย้ายวัตถุ เมื่อกี้เราเห็นเพื่อนมาอยู่เอ้ยอาจจะเอ๋ตัวเอง อย่าคิดว่าฉันฉันจะไม่เจอนะเพื่อน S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  อุ้ยตกแล้วก็เราก็เข้าไปได้แล้วอุ้ยนี่คือ นี่คืออะไรอ่ะ ห้ามดูระวังแน่นอนดูแบบนี้แล้วฮึบเข้าไป เอ่มมันคืออะไร ให้เราเอาระเบิดเหรอให้เราหาระเบิดใช่ไหม มาให้เรากดแล้วก็วิ่งออกมาเพื่อไม่งั้นเราก็จะตาย อุ้ย อ้าวทำไมไม่ระเบิดอ่ะหรือว่าเราต้องไปหาอะไรก่อน ในนี้เราไปเทม ติด ฮ่าฮ่า นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละครับผม ไป เอ่ม วัด เอ่อมันต้องเล่นยังไงอะไรยังไง เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราไม่เคยดูของ Mister Beast เอ้ยเคยดูแหละแต่ว่า เราไม่ค่อยอะไรจะเท่าไหร่ My Echo เอ่มคืออะไร คืออะไรแล้วเราต้องเล่นยังไง เดี๋ยว เราไปเทม มันก็ติดแล้วนะหรือว่าให้เรากดกดกดยังไงอะไรยังไง ไม่รู้ เพื่อนสิว่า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 เพื่อนเล่นยังไงเออ ว้าว ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า รู้ละว้าว อ้าว โอ้โห ระเบิดได้เยอะอุ้ย เย้ยูฮูผ่านแล้วครับผม ต่อมาแล้วก็เดินมา เอากุญแจออกแล้วเปิดประตู เอากุญแจออกแล้วเปิดประตู เดี๋ยวนะถ้าเกิดเราดูของมิสเตอร์บีนเขาบอกว่าเราไม่เอากุญแจออกนะ นี่นะ เดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่าอย่าบอกนะว่าปลดล็อก ถ้าเกิดเราปลดล็อกเองอะอ้าว ว้าวมาก็นี่เราทาโถเนี่ย โอเค เราต้องเรียกประตูที่ถูกต้องแล้วเราจะรู้ไหม ถ้าเกิดเราเลือกผิดก็คือตายแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ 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 แล้วเราจะไม่ใช่สักบานเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเจอละเจอละเจอละ เจอบานที่ใช่ละหยุดเพื่อนอย่าอยู่อึ๊บเย่แล้วก็เจอทางที่แท้ทรูแล้วแล้วก็แล้วก็เจอกับโอ้ my god มันคืออะไร โหมีงูช่วยด้วยนี่มันไม่ใช่บันไดมันบันไดเกมบันไดงูแล้วเนี่ย แล้วเราก็ทำต้องทำการกด กดอะไร กดเพื่ออะไรก็ไม่ว้าวงู เรากลัวงูฉันกลัวงูมากเลยรู้ไหมอะอุ้ยเกือบตุย คือให้เราเก็บ ลูกอมทั้งหมดใช่ไหมใช่แหละ โอเคเราจะเราจะต้องเรียกเก็บตั๋วนี่แล้วเราก็ได้ตั๋วนะครับผม โอ้โหช็อกโกแลตของมิสเตอร์บีอร่อยจริงๆนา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 นะแล้วอันนี้เขาให้เราทำอะไรไปไอก่อนเดินเดินมาเฉย เอ่อ เอ่อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราต้องขึ้นมายังไงอ่ะอ๋อได้ละ เอ่อให้เราทำอะไรแล้วคนเมื่อกี้เขาหายไปไหนแล้ว เอ่อแล้วต้องหาหา อึบอึบ คือให้เราทำอะไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ is is a tango เอ่อ หายังไงให้ได้เดี๋ยวเขาให้เราทำอะไรเรายังไม่รู้เลยนะจ๊ะ เอ่อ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 หาตัวเหรอไม่ใช่หรอก โอเค คืออะไรอ่ะเรางงมากเลยทุกคนตอนนี้เอ่อ คือเราต้องไปเอาอะไรแน่ๆเดี๋ยวรู้อะคือเราต้องไปหาอะไรมาเพื่อเปิดประตูแน่นอนแล้วหนึ่งเอ่อ อ่า อ่าเออ เดี๋ยวคือเราต้อง ไปยังไงอ่ะเดี๋ยว มันก็ไปไม่ได้แล้วนะเดี๋ยว เออ เอ่อครับ ไปยังไง เราต้องไปยังไงเดี๋ยวเราขอไปใช้เวลาคิดแป๊บนึงนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเราก็ เพิ่งรู้นะครับ ว่าเราต้องเล่นยังไง ต้องการพิกเซลเพื่อแตกกระจายแล้วเราจะไปเอาพิกเซลอันนี้มาจากไหน เอ่อเวลาจะหมดแล้วด้วยเวลาจะหมดแล้วด้วยเวลาจะหมดแล้วด้วยเอ่อ แล้วเราต้องไปเอาพิกเซลนั้นมาจากไหน อย่าบอกว่าเราเราจะกลับไปเอาอีกอะ no ใช่แน่นอน เราต้องรีบกลับไปเอา ใช่ไหมใช่แหละดูแล้วน่าจะใช่แน่นอน โอเค เราต้องรีบเราต้องรีบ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 อีกแค่สามนาทีกว่า ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ อ้าวจะทันไหมเนี่ยอะไรกันเนี่ย แล้วเราก็ต้องวิ่งกลับไปเอาอีกอะไรก็ไม่รู้ มันงงงงมึน เอ่อแล้วไอ้เมื่อกี้เราเอามาจากไหน นี่ไงเจอละอันนี้นี่ไงพิกเซล ซึ่งเราต้องอย่าใช้และเราก็ต้องเดินไปแบบสง่าผ่าเผยกลับไปต่ออีกแค่สองนาทีแล้วใช่ไหมเนี่ยเออโอเคประตูที่ถูกล็อกมันก็คือคือประตูไหนกันแน่เนี่ย ยังไม่ได้แล้วอะประตูนี้แน่นอนเออใช่แหละ ไปเลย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 โอเค อีกแค่ไม่กี่นาทีมันมาแล้วไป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  ฉันเอาพิกเซลมาแล้วลุยเร็วๆเข้าเลยสิเร็วๆเข้าสิตอนนี้เวลาของคุณใกล้จะหมดแล้วนะ มาจะทำไมเนี่ยฉันได้มาแล้ว โอ้ใช่จริงด้วยโอ้โหสู้ชีวิตมากปึ๊บเราต้องอย่าตกเราต้องอย่าตายต้องไว้แค่นี้เราต้องอย่าตกเราต้องอย่าตายและและเราต้องอย่าตกเราต้องอย่าตายและต้องตกเราต้องตายเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายจริงหรอกโอ้โหพูดปากเสียปากเสีย อ้า oh no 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 โอเคเราก็มาถึงจุดที่เราตายอีกแล้วซึ่งเราก็ไม่ได้อยากอยู่เลยตรงนี้เพราะว่ามันยากมากเลยทุกคนเอาจริงเราต้องค่อยๆเล่นนะเราต้องค่อยๆเล่นเราต้องอย่าตายต้องไว้ลูกอย่าตาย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 นะอย่าตายนะ เราต้องท่องเอาไว้แล้วก็ใจเย็นๆเข้าไว้ ฮ่าตายแน่เลยเตรียมใจไปละอุ๊ยอุ๊ยรอด อุ๊ยอุ๊ยรอด เดี๋ยวถ้าเกิดเรารอดนี่คือจบ ตายแน่เลย ฉันฉันว่าฉันตายนั่นไง เตรียมใจรอบที่สิบโอเค โอเค ใจเย็นๆเข้าไว้ ใจเย็นๆเข้าไว้ ถ้าเกิดเราได้อีกเราจะจบคลิปทันที โอเค โอเคตั้งสติไว้ เพื่อคนดู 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 เราต้องทำใจดีๆเอาไว้นะ เราต้องตั้งสติดีๆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ ว้าว Oh my god ทุกคน เอ่ม what the fuck โอเคเฮ้ยทุกคน เราผ่านด่าน มิสเตอร์ Beast แล้วครับทุกคนอ้าว งั้นแล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคน คือดีใจมากว่าเราผ่านแล้วนะทุกคนครั้งหนึ่งในชีวิต ผ่านด่าน มิสเตอร์ Beast ที่โหดที่สุดในชีวิต ว้าว งั้นเรามาแสดงความโง่ให้ให้คนดูดูกันหน่อยดีกว่า ว้าว นี่มันคืออะไรกันแน่เนี่ย ฉันอยากรู้จังเลยอะเธอ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ โอ้โห ว้าว น่าสนใจจังเลย ข้างล่างมันจะมีอะไรบ้างไหมนะดอร่า ว้าว ว้าว ข้างล่างมีอะไรบ้างนะ เอ๊ะ ฉันตาย